เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 28 มกราคม พุทธศักราช 2564 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงินยังไม่ควรลงทุนหนักๆ เพราะจะยังไม่มีเกณฑ์ได้ผลตอบแทนเร็ววัน เรื่องของการงานช่วงนี้คุณต้องทำงานหนัก เพราะไปหวังพึ่งพาคนรอบข้างไม่ได้เลย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ต่างคนต่างก็ทะเลาะกันบ้าง แต่เป็นเรื่องเล็กๆเท่านั้น ตามประสาลิ้นกับฟัน ส่วนคนโสด มีเกณฑ์มีคนเข้ามารัก แต่จะไม่ค่อยถูกใจคุณสักเท่าไหร่ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน ช่วงนี้การเงินดีไม่มีปัญหาอะไร แถมยังมีโอกาสได้รายได้จากช่องทางอื่นๆ อีกด้วย เรื่องของการงานมีเกณฑ์เหน็ดเหนื่อย และเหนื่อยใจเกี่ยวกับเรื่องของคนและวัฒนธรรมองค์กรบางอย่าง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักมั่นคงเสมอมา คนโสดมีโอกาสจะได้พบรักแบบพรหมลิขิตจัดให้สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน มีรายจ่ายมาก แค่เปิดประตูก็เจอค่าใช้จ่ายมารออยู่หน้าบ้านเต็มไปหมดแล้ว เรื่องของการงานช่วงนี้เป็นช่วงแห่งความเหนื่อย เหนื่อยมาก เหนื่อยจริงๆ เหนื่อยแบบสุดๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คนรักจะคอยช่วยเหลือเรื่องของการงานจนประสบความสำเร็จ ส่วนคนโสดมีเกณฑ์มีคนเข้ามารัก แต่ไม่ใช่คนที่คุณถูกใจและคุณใฝ่ฝันสำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงินมีเกณฑ์รับทรัพย์ก้อนโตจากความคิดสร้างสรรค์ เรื่องของการงานมีโอกาสจะสมหวังในเรื่องของการงานมาก แต่ต้องเหนื่อยมากเช่นเดียวกัน เพราะจะพึ่งพาใครไม่ได้เลย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ แม้ว่าความรักจะจืดจาง แต่ความสัมพันธ์นั้นมั่นคงมาก ส่วนคนโสดมีเกณฑ์มีคนเข้ามารักเข้ามาชอบในช่วงนี้ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน การเงินราบรื่นดี เพราะมีรายได้เข้าอย่างสม่ำเสมอ เรื่องของการงานมีเกณฑ์สมหวังในเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะคิดจะทำสิ่งใดก็มีโอกาสประสบความสำเร็จและสมใจปรารถนาทั้งนั้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักเหมือนเป็นเพื่อนกันที่คอยประคับประคองกันมากกว่าคู่รัก ส่วนคนโสด ตอนนี้คุณโฟกัสเรื่องอนาคตมากกว่าเรื่องของความรักสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เรื่องของการเงิน อุปสรรคปัญหาและเรื่องของค่าใช้จ่ายเริ่มจะลดลงไปแล้ว เรื่องของการงานมีโอกาสจะสมหวังในเรื่องของหน้าที่การงาน จนคุณเริ่มเป็นที่จับตามองของเพื่อนร่วมงานและผู้ใหญ่ที่ทำงาน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักพัฒนาอย่างช้าๆ แต่มั่นคง ส่วนคนโสด โลกจะเหวี่ยงคนดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน หากคิดจะลงทุนควรลงทุนแบบระยะยาวจะดีกว่าระยะสั้น เรื่องของการงานมีเกณฑ์วางแผนเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะเป็นการโยกย้าย การเปลี่ยนแปลงงาน หรือการศึกษาต่อในช่วงนี้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ไม่ค่อยบอกความรู้สึกในใจ จนบางครั้งคนรักก็เข้าใจผิดว่าไม่รักเขา ส่วนคนโสด มีโอกาสที่จะมีเกณฑ์ครองโสดแบบระยะยาว ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ